สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตหน่อ ชำนะครับ ที่ได้แยก หน่อออกมาจากต้นแม่ ตั้งแต่ 2 เดือนเศษๆที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม อายุหน่อในช่วงนั้นนะครับก็ อายุ ประมาณ1 ปีกับ 3 เดือนนะครับ นี่ครับที่เป็นต้นแม่เป็นพันธุ์เม็ดอาหารนะครับ เพาะเลี้ยงเยอะนะครับท่านผู้ชมที่แยกออก จากตรง จุดนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหน่อ มันเบียดกันมากนะครับมันติดกันมากนะครับหน่อนี้ก็ต่ำด้วยนะครับ ก็จำเป็นต้องแยกออกก่อนนะครับ ปกติแล้วอายุ1 ปี 3 เดือนนะครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะแยกหน่อ ออกไปชำนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะแยกออกไปเพราะว่าหน่อ มันจะเบียดกันนะครับ พอโตขึ้นมานะครับ ก็จะตอน ได้ลำบากนะครับ ก็เลยแยกออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนแยกหน่อออกนั้นนะครับ ก็จะมีรอยแตกผ่า กลางตรงโคนของหน่อนะครับท่านผู้ชม ก็เลยนำไปทดลองนะครับ ว่าถ้าหน่อสภาพแบบนี้นะครับ แตกตรง โคนหน่อนะครับ จะนำไปชำได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ได้ทำการตอนไป หลายหน่อแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหน่อมันเยอะไปนะครับก็ต้อง เลือกตอนเป็นระยะนะครับ หน่อไหนที่ไม่ติดกันก็ ตอนนะครับตอนไปเลยนะครับ ต้องเว้นระยะห่างนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ถ้าหน่อโตขึ้นกว่านี้นะครับก็จะทำการแยกหน่อหรือว่าตอนได้ลำบากนะครับก็ต้องตอนตั้งแต่ อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะตอนนะครับก็ ลองดูนะครับว่าจะมีระบบรากออกมาไหมนะครับผู้ชม ก็ไป ดูหน่อนะครับสภาพหน่อที่นำไปชำนะครับผู้ชม วันนี้นะครับในการแยกหน่อก็มีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงโคนหน่อจะ แตกตรงกลางนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหานะครับทำให้การชำหน่อมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ทำให้ระบบราก จะออกมาไหมนะครับ แล้วก็ โคนรากจะ เน่าไหมนะครับท่านผู้ชมทดลองดูนะครับ นำไปชำดูนะครับว่า ระบบรากจะออกมาไหมนะครับ หรือว่าจะทำให้ โคนของหน่อ เน่าไหมนะครับ เพราะว่า จะแตกช่วงตรงกลางนะครับ ต้องมาแต่งโคนของหน่อเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ปาดออกเลยนะครับขับไปในส่วนที่ ติดกับ ช่วง ก็มี โคนของหน่อนะครับ แตกผ่าตรงกลางด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอด นะครับท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับว่า หน่อนี้นะครับที่ ชำในกระถางใบนี้นะครับ อายุแค่ปี3เดือนนะครับ ยังไม่ถึง1ปี6เดือน หรือว่า1ปีครึ่งนะครับ ก็มาดูสภาพหน่อนะครับ ที่นำมาชำไว้ หลังจากที่แยกออกจาก ต้นก็นำมาชำไว้วันนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม สภาพ ทั่วไปนะครับท่านผู้ชมครับ ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมได้ห่อถุงพลาสติกใน ส่วนก้านใบด้านบนเอาไว้นะครับ เพื่อให้ลดการ คายน้ำของ หน่อนะครับท่านผู้ชม สภาพก็ยังเป็นปกติอยู่นะครับ การใบ ก็ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ช่วงหน้าฝนนะครับหน่อ นำมาชำนะครับไม่เหมือนกับ ช่วงหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่แน่ว่า หน่อนี้จะ รอดนะครับท่านผู้ชม ถ้ายังเขียวอยู่แบบนี้ก็ ไม่แน่นอนนะครับว่า หน่อนั้นจะออกรากจะรอดไม่รอดนะครับท่านผู้ชมต้อง รอดูกันอีกสักระยะนะครับ ถ้ามีระบบรากครับออกมา ก้นกระถางนะครับ ก็น่าจะโอกาสรอดนะครับโอกาสรอดน่าจะมีสูงนะครับท่านผู้ชม เพราะหน่อนี้สภาพไม่สมบูรณ์ครับตั้งแต่แยกออกจาก ต้นแม่นะครับแล้วก็หน่อยัง ไม่ถึงเกณฑ์นะครับที่จะแยกหน่อออกมาชำนะครับท่านผู้ชม อายุ1 ปี 3 เดือนเนี่ยถือว่ายังไม่ถึงเกณฑ์นะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยก็ต้องมี1 ปีครึ่งนะครับหรือว่า1 ปี 6 เดือนขึ้นไปนะครับ หน่อก็ยังอ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชม ปกติแล้วนะครับถ้าแยกหน่อออกมา ถ้ามีรอยแตก ร้าวนะครับที่โคนของหน่อตรงที่ราก จะงอกออกมานะครับ ผมก็จะไม่นำมาชำนะครับผมก็เลยนำมาชำทดลองดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ ในเมื่อหน่อนั้น มีรอยแตกไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมก็ ติดตามชม กันได้นะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน เป็นระยะนะครับ อีกประมาณสัก1 เดือนนะครับผมก็ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูก้นกระถางนะครับว่า จะมีรากงอกออกมาไหมนะครับท่านผู้ชม ก็อีก1 เดือนนะครับก็จะครบ3 เดือนนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับหน่อนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะมาดู ระบบรากนะครับ ว่ามีการงอกออกมาจากโคนของหน่อไหมนะครับ ถ้า มีการงอกออกมานะครับ แล้วโคนของหน่อไม่เน่านะครับท่านผู้ชมก็จะมีโอกาสรอดสูงนะครับในช่วง หน้าฝนนะครับที่นำหน่อมาชำนะครับท่านผู้ชมถ้าหน้าแล้งนะครับถ้า คือยังไงก็ไม่รอดนะครับ การใบก็จะ แห้งเหลืองนะครับท่านผู้ชมสังเกตได้ง่ายนะครับ โอกาสรอดนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ ที่ชำในช่วงหน้าแล้งที่หน่อไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีรอยแตก ที่โคนของหน่อด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำคลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ